ครับวันนี้เราพามาดูการผลิตของ เครื่องตัดอ้อยของบริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีกันนะครับการผลิตของเราจะอยู่ด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยนะครับการผลิต ของเครื่องตัดอ้อยทุกๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก เอ็ม ที เก้าร้อย เอส ห้าร้อย เอฟ สิบหก แอล เราผลิตที่นี่นะครับแล้วก็ เตรียม ขึ้นชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ตัดด้วยเครื่องตัดนะครับที่ทันสมัยนะครับ เครื่องตัดที่ทันสมัยลูกค้าจะได้อะไรจากเครื่องตัดที่ทันสมัย คือรูหรือจานใบมีดยกตัวอย่างอย่างเช่นจานใบมีดจานใบมีดรูเขาจะเที่ยงตรงนะครับรูเขาจะ จานใบมีดเวลามันหมุนนะครับมันจะไม่เหวี่ยงแล้วทำให้เครื่องจักรทนทนทานขึ้น ทนทานขึ้นตรงไหนครับเจาะรายละเอียดเข้าไปอีกทนทานขึ้นตรงที่ว่าเวลาเรา เวลาจานแล้วที่เรามันหมุนแล้วครับมันจะหมุนเที่ยงตรงทำให้ ลูกปืน ที่หัวเกียร์เราอะครับที่เต้าเกียร์เราอะ รับน้ำหนักได้ตรงสม่ำเสมอมันก็เลยลูกปืนก็เลยทำงานได้ ได้เบาลงเพราะว่ามันหมุนเที่ยงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นระบบซีลซีลก็จะไม่รั่วง่ายนะครับถ้าลูกปืนไม่หลวมลูกปืนไม่คอน มันก็จะไม่รั่วง่ายแต่ถ้าจานมันเหวี่ยงแล้วมันเต้นอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามันสั่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับมันจะทำให้ลูกปืนหลวมไวแล้วทำให้ซีลรั่วง่ายนั่นคือมีปัญหาอะไรกับชาวไร่ก็คือมีปัญหาเรื่องการต้องจอดซ่อมบำรุง เรื่องนี้บางทีมันเป็นรายละเอียดเจาะลึกนะครับที่ซึ่งไม่ค่อยจะมีคนได้มาพูดให้ฟังแต่วันนี้ช้างแทรกเตอร์เรามาเจาะลึกแล้วก็มาพูดให้ฟังเลยว่าเครื่องตัดที่ทันสมัยช่วยอะไรเราได้ งานผมทำได้เร็วขึ้นนะครับชาวไร่ได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวผมพาไปดูการตัดเลยนะครับว่าการตัดเนี่ยมันตัดได้เนียนขนาดไหนนะครับเราดูเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้เป็นตัวตัดที่ผม กำลังขึ้นแท่นตัด แท่นที่เราจะตัดเนี่ยนะครับเป็นเป็น เขาเรียกว่าตัดด้วยเครื่องตัดเลเซอร์นะครับซึ่งมี มี ความเที่ยงตรงในการตัดค่อนข้างสูงนะครับซึ่งรูของเขาเนี่ยโดยอย่างเดิมเราเคยที่จะใช้ตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดบางครั้งเนี่ยครับตัวตัดถ้าเป็นชนิดตัวตัดเหล็กที่มันไม่ดีครับมันจะทำให้รูไม่กลมแล้วเราจะต้องมาทำแล้วทำอีกแล้วก็ ใบมีดถ้ามาใส่กับใบมีดเนี่ยครับใบมีดของเรานะที่อยู่ตรงนั้นนะครับเราตัดเป็นรูขนาดนี้ พาไปดูครับ เนี่ยครับใบมีดของเรานะครับเวลาตัดแล้วมันจะกลมแบบนี้ครับ มันจะกลมแบบนี้เลยแล้วก็ทำให้ จานที่เรา ใส่ไปในเครื่องตัดอ้อยเนี่ยมันจะไม่เหวี่ยงมันจะหมุนตรงนะครับมันจะหมุนตรงแล้วเที่ยงมากเลยทำให้การใช้งานเนี่ยคงทนขึ้นนั่นคือหมายความว่า เวลาเครื่องมันใช้งานจริงเนี่ยมันจะใช้รอบในการ ในการหมุนค่อนข้างสูงทีนี้ ถ้าเกิดว่าจานใบมีดเราไม่เที่ยงตรงเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยติดปัญหาตรงที่ว่าความคงทนเนี่ยมันจะลดลง นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์จะพังง่ายขึ้นนะครับซีลเกียร์จะรั่วขึ้นที่เขาบอกว่าเวลาเราซื้อเครื่องตัดอ้อย แต่ละแต่ละตัวเนี่ยครับเราต้องพิจารณาตรงไหนบ้างผมเคยลงคลิปไว้แล้วว่าเราจะต้องพิจารณาหลายหลายหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือการผลิตของผมนะครับว่าการผลิตของเราเนี่ยการผลิตได้มาตรฐานหรือไม่นะครับ มาชมที่โรงงานได้นะครับอย่างที่สองก็คือผลิตได้ทันเวลาต่อการใช้งานหรือไม่อันนี้เราก็ ต้องผลิตเตรียมไว้นะครับ เราจะ การสั่งซื้อมาเราจะตัดอ้อยแล้ววันสองวันนี้แล้วเราก็ค่อยมาผลิตอย่างเงี้ยมันไม่ทันแน่นอนนะครับไม่ทันต่อการใช้งานเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยจะต้องเตรียมไว้แล้วก็สต็อกไว้ที่โกดังแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่โกดังนะครับการผลิตของเราเนี่ยครับเราจะตัดด้วยเครื่องตัดที่ทันสมัยอันนี้มีส่วนที่สำคัญ อย่างที่สองไม่ว่าจะการเป็นเป็นเรื่องในการตัดเหล็กแล้วก็รอยเชื่อมนะครับหรือแม้แต่เฉพาะการใช้ตู้เชื่อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนั้นนะครับ อย่างที่สามก็คือคนนะครับคนในการผลิตคนเชื่อม จะต้องมีความชำนาญงานจะต้องเชื่อมเป็นนะครับ เราจะเอาใครก็ก็ไม่รู้มาเชื่อมเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเชื่อมมันจะไม่ได้มาตรฐานตัวนี้ทำดีตัวนี้ทำไม่ดีนะครับเราจะฝึกคนให้ทำให้ได้สม่ำเสมอกันทำให้ดีเหมือนกันรอยเชื่อมต้องได้มาตรฐาน โดยเฉพาะ รอยเชื่อมในจุดที่สำคัญต่างๆก็ต้องให้ได้มาตรฐานด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังที่กำลังประกอบนะครับซึ่งเป็นการประกอบของ รุ่น เอฟ สิบหก เอ็ม ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่น ที เก้าร้อย นะครับลายผลิตของเราจะประกอบแบบนี้นะครับลูกกลิ้งเราจะใช้ลูกกลิ้งเป็นชนิดที่พิเศษแล้วนะครับเพื่อให้การทำงานได้ทนทานขึ้นการทำงานทนทานกว่าเดิมสองเท่า นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราประกอบเนี่ยเราใช้ตัว ตู้เชื่อมที่เป็นชนิดเหล็กเหนียวซึ่งทนทานต่อการใช้งานเป็นอย่างมากเครื่องตัดอ้อยที่เราผลิตเนี่ยเราจะมีการเชื่อมด้วยระบบ ตู้เชื่อมชนิดที่เป็นลวดเชื่อมชนิดเหนียวนะครับ ที่เรามีทุกตัวเลยนะครับจะทำด้วยตู้เชื่อมลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นชนิดเหนียว ซึ่งให้ทนต่อแรงดึงและก็การใช้งานนะครับความพิถีพิถันของช้างแทรกเตอร์ซึ่งเราผลิต เครื่องจักรนะครับเราผลิตกันขนาดนี้นะครับเนี่ยครับลายเชื่อมแต่ละแต่ละลายที่เรากำลังขึ้นนะครับเตรียมประกอบที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับต้องมีความพิถีพิถันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเหล็กหรือว่ารอยเชื่อมต่างๆนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับถ้ามาดูใกล้ๆก็รู้นะครับ นี่คือลักษณะของผลงานที่เราทำ นะครับหัวเกียร์เตรียมมาแล้วนะครับ รอยเชื่อมนะครับแต่ละรอยนะครับขึ้นลายทีหนึ่งเราต้องขึ้นลายผลิตขนาดนี้นะครับเพื่อให้ทันความต้องการของการใช้ ด้านหลังของผมนี่เป็นลายการผลิตนะครับที่ซึ่งเราเนี่ยขึ้นรูปแล้วก็ประกอบแล้วนะครับการเชื่อมของผมก็จะเชื่อมด้วยรูดตู้เชื่อม ซี โอ ทู นะครับเพื่อเป็นตู้เชื่อม ซี โอ ทู แล้วก็ เป็นตู้เชื่อมที่เราสามารถที่จะเชื่อมได้ค่อนที่จะดีแล้วก็เนียนเลยนะครับดูนะครับวิธีการเชื่อม รอยเชื่อมแต่ละจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดของเครื่องนะครับแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นส่วนนะครับที่เรากำลังทำอยู่ด้านหลังก็จะเป็นงานเชื่อมที่ มีคุณภาพ
เราพามาดูแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นคลังสินค้า คลังสินค้าของ ช้างแทรกเตอร์นะครับ เป็นที่เก็บสินค้านะครับ นี่ก็จะมี อุปกรณ์การเกษตรนะครับ ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่แล้วครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วครับ เราก็มาไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆกันครับ อันนี้เราซูมกันให้ดูใกล้ๆนะครับ สินค้าในตัวคลังนะครับ ก็จะมีเครื่องตัดอ้อยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตลอดไปทางด้านนู้นนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่นะครับเป็นคลังเก็บสินค้าของบริษัทช้างแทรกเตอร์ครับ เราเก็บสินค้าไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ พ่นสีที่นี่นะครับ หลังจากที่ย้ายมาจากตรงนู้นแล้ว เราก็เอามาพ่นสีไว้ที่นี่นะครับ ไปดูใกล้ๆอีกครับ นี่ก็จะมีรถแทรกเตอร์และเครื่องอัดใบอ้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีอีกนะครับ แล้วก็มีรถ ต่างๆนะครับ รถคีบอ้อยนะครับ เครื่องคีบนะครับ ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะพ่นสี นะครับพ่นสีไว้ที่นี่นะครับ ตรงนี้เราก็มีเครื่องอัดใบอ้อย สี่พันสองร้อย นะครับ ซึ่งเรา ก็ เอาไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็เครื่องอัดใบอ้อยซึ่งเป็นตัว ของ มือสองของต่างประเทศก็อยู่ที่นี่ครับผม วันนี้ วันนี้เราไม่มีช่างเข้ามานะครับ ก็เลย ปิดประตูไว้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ติดต่อที่ตัวบริษัทเลยนะครับ แล้วก็เราจะมีถ้าจะมาดูโกดังขายสินค้าเดี๋ยวเราก็โกดังเก็บสินค้าเราจะพามาตัวนี้จะเป็นเครื่องจักรที่อยู่ในตัวมันนะครับ อยู่ในตัวของคลังนะครับ ที่เราพ่นสีนะครับ เพื่อเตรียม รอส่งทั้งตัวแทนจำหน่ายลูกค้า ต่างประเทศแล้วก็ทั้งในประเทศนะครับ ต้องเตรียมพร้อมครับ ต้องเตรียมพร้อม มืออาชีพต้องเตรียมพร้อมเสมอครับ แล้วก็อยู่ข้างในนั้นอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอให้มั่นใจในบริษัทช้างแทรกเตอร์ ซึ่งผลิตเครื่องจักรการเกษตร เครื่องตัดอ้อยวางกอง ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศไทยครับ เรามีความพร้อมเราเป็นมืออาชีพนะครับ ทั้งเรื่อง บริการขายบริการหลังการขายและอะไหล่รองรับนะครับ ครบวงจรนะครับท่านสามารถเข้ามาดูงานได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัดอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน แล้วก็เซลล์ของตัวบริษัทเองนะครับ ซึ่งจะมีตามเพจ มีชื่อในรายชื่อในเพจต่างๆนะครับ ท่านสามารถ เข้ามาคุยกับเราได้ หรือโทรหา นะครับ เบอร์ปรึกษาและร้องเรียนได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ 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 ครับผม สวัสดีครับ